พี่น้อง มื้อนี้พ้อกับช่องแม่เขียว green ขี้เหล็กนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้แล้วไฮ่แล้วนาแล้วเวียกแล้วงานแล้ว ก็เลยเพิ่นซาว่าเห็ดออกเนาะค่ะ ก็เลยสิขึ้นมาเก็บเห็ดนำเพิ่นจ้ะ ไปเก็บเห็ดซอยกันพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นนำกันนะจ๊ะว่าสิได้บ่มื้อนี้ นี่ก็ไข่ค่ะ สองขีด มันๆ เห็ดแดงจ้า เห็ดเผิ้งดอกนี่แหมพี่น้อง เห็ดเผิ้งตองดอกนี่แหม งามแท้ โอ้ย สวยสวยสวย ว่ามันกี่เห็ดไข่ล่ะพี่น้อง มันสิแม่นบ่ เดี๋ยวมาแต่ไกลๆ ดูสิว่ามันจะใช่หรือเปล่า กี่น้อยๆ สองกี่ค่ะ ไปต่อจ้ะ อยู่ข้างหนทางพี่น้อง นี่ เบิ่งเห็ดดอกนี่แบบนี้ โอ้ย กะไข่จ้ะ พู้น สุเทียนบ่เคยไปปานนี้เด้ตุ้ย <laughs> ดอกไข่ดอกนี้นะพี่น้อง อยู่กลางเดิ่นเลย กะบ่เทิงว่ากลางเดิ่นดอก ทางย่างคนแม่นบ่แม่ เฮ็ดตูบอยู่ มาเห็ดกอไข่ เห็ดกอไข่ซั่นดอก เฮ็ดตูบหมูบอยู่กลางทาง เห็นว่าคนย่าง นะ บ่แม่นเห็ดปวก
หันใหญ่กว่านี้ เอ้ย เอาพุ่น
ว้าย อิหยัง ว้าย บ่ได้นะหมู่
จั่งใด๋พากันย่างข้ามมาเนี่ย
ไผเหรอ
เขาบ่ได้เข้าดงเด้
เนาะ ย่างทางข้าง อีก้อยมันมาพี้ก็เลยมานำมัน มันได้เห็ด โอ้ย เอาให้ข่อยเอานำหมู่แน่นี่ ว่าก็ได้ พี้ เอา พุ้นน่ะ เห็ดหน้าแหล่ได้นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก โอ้ย หลายหลายหลาย แหล่ สีม่วงๆ แหม ค่อยเลยสิ
โอ้ สีม่วง
ทำทรงเลยถอนน่ะ ฮู้ ไอ้ฮู้อยู่ มันอยู่ระหว่างกลางของป่านี่สิ นี่ อยู่รอบขอก ฮู้อยู่ ฮู้อยู่ โอ้ย มีหลายเลยตัวละเห็ดหน้าแหล่ โอ้ เห็ดเผิ้งดอกนี่ก็สวยงาม นี่ พ้อเห็ดเผิ้งดอกนี้ไว้ เดี๋ยวมาตั้งไกลๆ ดอกงามงามพี่น้อง ดำปึ๊ดเปื่อเลย นี่ จุ้งๆ ดอกงามบ่ เห็ดก็เริ่มสิออก เห็ดก็เริ่มสิออกหลายอยู่จ้ะ เพราะว่าฝนมันนำแล้วก็มันก็ถิ่มช่วง แต่ว่าทางนี้ก็สิบ่หลายเท่าทางภูทางดอยปานใด โอ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งยังน้อยเนาะพี่น้อง เอาไปก่อน เพิ่นว่าเห็ดเผิ้งกินได้ทุกอย่าง เห็ดปวกตับ ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก ไป เห็ดถ่านพี่น้อง สี่ดอก เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง ดอกหนึ่ง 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 ปากันไปนั่นเห็ดแดงจ้ะ เห็ดแดงอีกดอกหนึ่ง อยู่หม่องเดียวเด้นี่พี่น้อง อยู่หม่องเดียวอ้อมเป็นพาโนรามาเลย อู้ เห็ดถ่านพี่น้อง ดอกดำได้ดำดี จนว่าแล่นกายย่างกายแล้ว ดอกใหญ่ครับ สองดอก พี่น้อง ใกล้สิเต็มตาละ เบิ่งหนทางนี่ค่ะ เบิ่ง โอ้ย งามคัก หนทางนี่พี่น้องนี่ นี่หนทาง อู้ แดด หนทาง นี่แม่ตีนหนทางเหรอ เบิ่ง เบิ่งจ้ะ เบิ่ง อุ้ย แดด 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 โอ้ โอ้ โอ้ย งามคัก สองดอก นี่ ดอกหนึ่ง สามดอก โอ้ย สามดอก มันจะดอกใหญ่ๆ พี่น้อง หนทาง นี่ ตีนหนทาง เห็ดถ่านก็ได้หลายดอกเติบ นี่ งามคัก นี่พี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดถ่านอีกแล้ว เห็ดถ่านอันนี้ เห็ด หลายดอกอยู่เด้ค่ะ ข้างๆ กัน แม่นบ่จ้ะ ยังมีอีก เก็บเลยค่ะ นี่หนึ่งดอก สองดอกเนาะจ้ะ สามดอกนี่ สามดอกแล้ว สี่ดอกนี่จ้ะ ห้าดอกนี่ ห้าดอกนี่ แล้วก็หกดอกนี่ เจ็ดดอกนี่จ้ะ เจ็ดดอกพี่น้อง อยู่หม่องเดียวจ้ะ เจ็ดดอกเลย เกิดงาม เกิดงาม เจ็ดดอกเลยจ้า ใส่ตาพี่น้อง ใส่ตา สิเต็มตาแล้วจ้ะ หลายตาบ่ สิเต็มตาแล้ว อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดถ่านหยังบ่คะ มันสิเป็นดอกขาวๆ แผ่ๆ อีกหมู่หนึ่งเห็ดถ่านใหญ่ที่เป็น อันนี้ก็สิเป็นผู้วูพีวีอยู่ หาเคลียร์มึงอีกกันค่ะ เทื่อนี้ กลุ่มนี้ได้เจ็ดดอกก็ถือว่าโอเค นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นั่น แปดดอก แปดดอกครับ เห็ดถ่านหมู่นี้คันลาวเกิด ลาวเกิดงามเลยค่ะ มันขาว มันดอกขาวดอกงาม นี่ก็ข้างหนทางอยู่เลยค่ะ นี่หนทางอยู่ทางกับนี่ ค่ะ พ้ออีกก่อนพี่น้อง ให้ยายตุ้ยไว้เบิ่งก่อน ให้นายเกียวตาเจ้ามาก่อนเนี่ย ให้นี่ก่อนเขาป่าบ่ ตุ้ยก็ได้แต่เห็ดเขาไข่บ่ที่นี่ กลับบ้านกัน จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า เก็บเห็ดกับหมานๆ สุกคนอยู่ ไปกับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า แล้วคลิปหน้าสิพาไปเก็บเห็ด เห็ดถ่าน เขาเจ้าว่าเห็ดถ่านเกิดเนาะ บรรยากาศดอกเขียวขจีดีจ้า จ้า ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ช่องแม่เขียวกินขี้เหล็กด้วยจ้า สวัสดีจ้า